ดี๋ยวขอตรวจปากหน่อยแล้วกัน อ้าปากอ้าปากอ้าปากเร็วอ้าปาก อ้าปากโอ้ โอ้ผู้ป่วยน่าจะไม่สบายอ้าปากอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดไข้ก่อน เฮ้ย สี่สิบเลยอ่ะ คนไข้น่าจะไม่สบายหนักขอส่องตาหน่อยนะครับคนไข้ น่าจะเป็นโรคชักกระตุก เดี๋ยวอย่างนี้ต้องวัดความดันก่อน ซักถุงเถาบางว่าเฮ้ยเนี่ย มันยังใช้อ c เซสซอรี่ไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนได้ไหม โอเค
มีความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆไม่ได้ สำออย คุณหมอช่วยดามอกหน่อยแล้วกัน มีความต้องการทางเพศจริงๆ เมื่อถูกเธอทิ้งไปกับคนนั้น ความน้อยใจ ตกในทุกวัน ที่โก บ้านนอกอย่างฉัน ใครจะรักจริง คุณหมอครับผมรู้สึกว่าผม
เฮ้ย
เฮ้ย